รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่
สนับสนุนโดยไซส์มินิแต่อร่อยไม่มินิไส้กรอกซีพีมินิค็อกเทลจัดเลย สวัสดีครับผมบิ๊กภูริพัฒน์ใจวีรวัฒนากุลนะครับวันนี้ทุกท่านอยู่กับผมในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับรายการที่พร้อมจะมอบโอกาสให้กับทุกๆคนขอเพียงแค่เขียนมาหาเราเพราะทุกข้อความมีความหมายเสมอครับและในวันนี้นะครับเรามาพบกับคนต้นเรื่องของเรานะครับที่มีคนใจบุญส่งเรื่องราวมายังรายการเป็นเรื่องราวของคุณลุงคุณป้าในวัยเจ็ดสิบกว่าปีครับที่คนหนึ่งเนี่ยก็พิการที่ขาเดินลำบากครับต้องใช้การถัดก้นเอาซึ่งก็มีหลายโรครุมเร้ามากๆส่วนอีกคนครับก็ไหลหลุดจากอุบัติเหตุทำงานหนักไม่ไหวทั้งสองคนเนี่ยรับจ้างซักรีดนะครับและด้วยสุขภาพร่างกายที่ไม่แข็งแรงนะครับทำให้ลูกค้าที่เคยมีเยอะๆเนี่ยลดเหลือเพียงไม่กี่บ้านนะครับรายได้เนี่ยเหลือเพียง สามพัน ต่อเดือนเท่านั้นเองเงินที่ได้นะครับก็ต้องเอาไปเลี้ยงหลานเกิดจากลูกบุญธรรมนะครับทิ้งเอาไว้อนาคตเนี่ยถ้าแม่เด็กไม่เอาไปเลี้ยงดูต่อนะครับก็ไม่รู้ว่าคุณลุงกับคุณป้านะครับจะเลี้ยงหลานคนนี้ต่อไปได้ยังไงเพราะตัวเองก็ไม่ไหวไม่มีเงินวันนี้มาติดตามเรื่องราวของคุณเรืองและคุณแลพันบุตรทั้งสองท่านนี้ได้ในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับ สวัสดีครับป้าเรืองกับลุงแลนะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ผมบิ๊กจากรายการขอเพียงแค่เขียนมานะครับซึ่งผมได้รับเรื่องราวจากคุณตุ๊กที่เขียนมายังรายการนะครับว่าคุณป้าเรืองกับลุงแลเนี่ยคือลำบากมากๆเลยก่อนอื่นเนี่ยผมอยากถามกันเลยว่ารู้จักคุณตุ๊กไหมครับ
ค่ะ รู้จักค่ะ ลูกชายของคุณตุ๊กกับลูกบุญธรรมของป้าเป็นเพื่อนกัน เคยพาน้องนนท์เนี่ยไปหาคุณตุ๊กที่บ้าน
ครับผม
ค่ะก็เลยมาช่วยเหลือกัน
ก็เลยมาช่วยเหลือกันผมอยากรู้ว่าน้องนนท์คือใครครับ
ลูกของบุตรบุญธรรมผู้หญิงป้าเรืองกับลุงแล
ครับ
แล้วก็ทิ้งไว้ให้ป้าเรืองกับลุงแลเลี้ยง เลี้ยงมาตั้งแต่เกิด
ตอนนี้น้องนนท์นี่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบกว่าขวบแล้วค่ะ
คุณตุ๊กเขาช่วยเหลืออะไรคุณป้าบ้างนะครับ
ช่วยเหลือซื้อข้าวให้กิน ช่วยค่าเช่าบ้าน ทั้งที่คุณตุ๊กก็ลำบาก แล้วคุณตุ๊กก็เลยส่งเรื่องไปทางรายการ ขอเพียงแค่เขียนมา
อือฮึ ครับ
สืบเนื่องมาจากแม่พี่เอง พี่ช่วยเหลือแม่เรืองเขาทราบดี เพราะว่าทุกครั้งบางครั้งพี่ไม่มีก็พี่ก็ไปขอเขาพูดตามตรงเลยนะเขาเป็นคนดูทีวีเขาก็เลยบอกว่าเขียนจดหมายไปสิรายการนี้คนเขาจะได้มาช่วยเหลือแม่เรืองอีกทีนึงเพราะเราก็ไม่ไหวแล้ว พี่ก็เลยเป็นคนเขียนหนังสือส่ง พี่เห็นความลำบากก็คือเวลาไปหาหมอหนึ่งก็ไม่มีเงินค่ารถไปหาหมอสองคนเจ็บป่วยนะไม่มีข้าวจะกินในแต่ละวันสามเด็กไม่มีตังไปโรงเรียนสงสารนะทั้งๆที่ตัวเองก็ <laughs> เต็มกลืนนะนะ
คุณป้าลำบากยังไงบ้างครับ
เลี้ยงน้องนนท์ค่าใช้จ่ายชัชวาลไม่พอแล้วก็สุขภาพไม่ค่อยดีติดเชื้อในกระแสเลือด
ติดเชื้อในกระแสเลือด
ติดเชื้อที่ปอดความดันเบาหวานแล้วก็คอตีบ
ความดันเบาหวาน แล้วขา
ประสบอุบัติเหตุจนพิการก็เข่าเสื่อมด้วยค่ะ
ก็เลยเป็นผลพวงทำให้ไม่สามารถเดินได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เท้าคุณป้าตรงนิ้วโป้งครับมันมีแผลอยู่ตอนนี้
อ๋อจากที่ว่ารถมันเฉียวไปหาหมอเมื่อสองสามวันนี้รถเขาเฉียวไปแล้วเลยไปเลยไม่ได้มาดูแลเราทั้งลุงแลด้วยทั้งป้าเรืองด้วย
โอ้ ลุงแลด้วยนะครับแล้ว
ก็เป็นคนขับไป
อ๋อลุงแลเป็นคนขับแล้วก็ป้าเรืองเป็นคนซ้อน
ค่ะขับมอเตอร์ไซค์ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เวลาล้างหรือว่ารักษาเรารักษาอะไรยังไงครับ
เอ่อคุณสุภาพมาดูแลมันเน่าอยู่ค่ะเพราะเป็นเบาหวาน
ด้วย เขาเป็นใครครับคุณสุภาพ
อสมบางทีก็เอาข้าวมาให้กับข้าวแต่เป็นกับข้าววัด
บ้านนี้มีคนป่วยอยู่สองคนครับลุงแลกับป้าเรืองป้าเรืองเขาเป็นเหมือนกับไม่มีแรงอย่างอ่อนแรงอย่างเงี้ยเกิดจากอุบัติเหตุแกก็เป็นโรคอยู่แล้วแล้วเดินไม่ไหวอสมไม่ใช่เพียงแต่มาดูแลคนไข้อย่างเดียวต้องช่วยเหลือเป็นกับข้าวกับปลาบ้างเป็นการช่วยเหลือลูกบ้าน
ลุงแลครับตอนนี้สุขภาพเป็นยังไงบ้างครับ
ก่อนก็ทำงานได้ไงเดี๋ยวนี้มันทำไม่ได้แล้ว
เมื่อก่อนทำงานอะไรครับ
เป็นรปภ
แล้วทำไมถึงเลิกเป็นรปภครับ
หัวไหล่หักเป็นรถล้มนะหัวไหล่ใส่เหล็กชักเริ่มปวดอย่างนี้ก็จะไปหาหมออยู่เหมือนกันเข่าก็ แย่อยู่กระดูกหักกระแทกกับท้ายรถเขาอะ
สามารถเดินได้อะไรได้ไหมครับ
ได้อยู่
ก็ต้อง
ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดินแล้วมันเหมือนจะหกล้มอะ
แล้วตอนนี้คุณลุงทำอะไรบ้างครับ
ก็ทำอยู่นี้ช่วยเขาเนี่ยอยู่ในบ้านนี่แหละอยากมีงานทำก็ไม่มีอายุมันเยอะแล้วไง
ถูกต้องไหมครับ คุณลุงช่วยคุณป้าทำอะไรบ้างครับ
จะซักรีดนี่แหละช่วยตากผ้าซักผ้า
ลุงแลก็เมื่อก่อนเขาเป็นรปภประสบอุบัติเหตุแกก็ทำงานไม่ไหว เดิน ก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นั้นแกก็ต้องช่วยป้าเรืองซักผ้าสองท่านนี่เขาก็อดทนจะต้องสู้
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหา
สนับสนุนโดยบริษัท ซี พี Retailing จำกัด
ไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์
คุณลุงกับคุณป้าก็คือทำอาชีพเป็นซักรีดใช่ไหมครับ อันนี้คือทำมานานยังครับคุณป้า
ค่ะ นานแล้วค่ะ
ก่อนหน้านี้เห็นบอกว่า
ไปรับจ้างด้วยไปเป็นแม่บ้านพอกลับจากทำงานแล้วก็มาซักรีดรีดจนกระทั่งถึงตีสี่
สมัยก่อนเนี่ยคุณคุณป้าทำสองจ็อบใช่ไหมครับ ก็คือรับจ้างด้วยแล้วก็ซักรีดด้วยถูกต้องไหม
ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะส่วนโรงแรมนี่ไม่ได้ทำอะไรซักให้ป้าแล้วก็ป้ามารีดแล้วก็เงินรายได้ก็คือไปจ่ายค่าเทอมให้ลูกไปโรงเรียนทั้งสองคนเลยทั้งต่อทั้งต้นไปโรงเรียน
แสดงว่าคุณป้าก็คือมีลูกสองคนใช่ไหมครับเป็นผู้ชายทั้งสองใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วสองคนนี้อยู่ไหนครับ
ลูกชายคนโตอยู่โคราชแต่ไม่ทราบว่าทำงานอะไรไม่ได้ส่งเสียอะไรเลยแล้วก็คนเล็ก
ครับ คนเล็ก
เมื่อก่อนนี้ให้เงินเดือนป้าเดือนละสองพันหลังจากประสบอุบัติเหตุ ก็ไม่เคยได้ให้
งั้นแสดงว่าลูกชายของคุณป้าทั้งสองคนคือตอนนี้ก็ไม่ได้ส่งเสียเลี้ยงดูอะไรคุณป้าเลยถูกต้องไหมครับ
ใช่ถูกต้องค่ะ
จากรายได้ที่ทำเมื่อก่อนก็คือสามารถที่จะหาเลี้ยงดูครอบครัวได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นรายได้ประมาณเท่าไหร่ครับคุณป้า
ซักรีดสองหมื่นค่ะและ
เดือนละสองหมื่น
สองหมื่นค่ะแล้วก็ไปทำงานเป็นแม่บ้านเขาให้เดือนละห้าร้อย
เดือนละห้าร้อย
อ่าค่ารถก็ออกให้
โอ้ซักรีดนี่คือเงินได้เยอะมากกว่ารับจ้างอีกนะครับทำไมรายได้ตอนนั้นมันต่างกันจังเลยครับคุณป้า
ตอนนั้นมีแต่ป้าซักรีดอยู่คนเดียว
แต่ผมก็ยังติดใจตรงประเด็นที่ว่ารับจ้างเนี่ยได้เดือนละห้าร้อยแต่ว่าซักรีดเนี่ยคุณป้าได้เดือนละสองหมื่นเลยประมาณยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนาะมูลค่าของเงินห้าร้อยก็ถือว่าเยอะไหมครับคุณป้า
ค่ะ ก็เยอะค่ะ
ถือว่าเยอะแสดงว่า สองหมื่น ที่คุณป้าได้เนี่ยรายได้ตรงนี้ก็สามารถ
ค่าเช่าบ้านส่งลูกไปเรียนหนังสือค่าเรียนพิเศษค่ารถไปโรงเรียน
ครับ ตอนนั้นก็มีลูกชายอยู่สองคนที่ยังเล็กอยู่
ลูกบุญธรรมอีกหนึ่งคนเป็นสามคน
เป็นสามคน
ให้เรียนหนังสือ
แล้วลูกบุญธรรมนี้มาตอนไหนครับ
เขาเอามาทิ้งไว้ให้ป้าใส่ตะกร้ามาให้ป้าแล้วก็เด็กก็นอนอยู่แล้วใบเกิดใบกัดอะไรมาพร้อมเลย
แล้วเรารู้ไหมว่าคนที่เข้ามาทิ้งคือใคร
ไม่รู้
หลังจากนั้นก็เลยเราก็มีลูกชายสองคนแล้วก็มีลูกบุญธรรมอีกหนึ่งคน
ใช่ค่ะ
ก็เลี้ยงดูแลคนนี้มาตลอดคนผู้หญิงนี้เป็นอายุน้อยกว่าลูกชายสองคนใช่ไหมครับก็เลี้ยงเลี้ยงดูคนนี้มาประมาณกี่ปีครับ
น้อยน้อยกว่าค่ะ ยี่สิบห้าปีอะ
แล้วตอนนี้เขาอยู่ไหนครับ
ไม่รู้เขามีครอบครัวแล้วก็แยกไป แล้วก็ทิ้งลูกไว้ให้เราเลี้ยง
ก็คือลูกบุญธรรมคนนี้ทิ้งเราไปเลยแล้วก็เหลือน้องนนท์ไว้ให้เราเลี้ยงใช่ไหมครับ
ผมอยู่กับตายายตั้งแต่เกิดเลยครับ แม่ทิ้งครับ แม่ให้ตากับยายเลี้ยง แม่ไม่ได้ให้เงินตากับยายเลยครับ คุณแม่ก็ไม่ค่อยมาหาผมเท่าไหร่ครับ แม่มาแม่ไม่เคยซื้ออะไรหรือเอาอะไรให้ผมเลยครับ
ทั้งสามคนนี้คือให้เรียนหนังสืออยากเรียนอะไรก็ได้เรียน หวังว่าเจริญเติบโตได้มีชีวิตที่ดีๆของเขาเอง ก็เคยหวังค่ะว่าเราแก่ชราไปเขาคงจะมาดูแลเราบ้าง
แล้วลูกทั้งสามคนเนี่ยส่งเสียถึงชั้นไหนครับ
คนโตปริญญาตรี คนเล็กปริญญาโท
หู
ลูกบุญธรรมเรียนถึงมสอง
ครับ
แล้วก็มามีสามีก็เลยไม่ได้เรียน
มสอง
มามีลูกอ่ะ
มีลูกตอนมสองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ คุณป้ารู้สึกยังไงบ้างครับ
ท้อแท้
ท้อแท้
ท้อแท้มาก ตัวเองก็ไม่สบาย ท้อแท้
ลูกแกเหรอ ก็แยกออกไปแล้วก็ไม่มาสนใจใยดีอะไรหรอก ผู้ชายนะ ลูกสาวลูกบุญธรรมนะก็มีผัวออกไปก็เละเทะไม่มาสนใจใยดี เอาหลานมาทิ้งไว้ให้เนี่ย ตอนนี้ก็รับภาระเลี้ยงไป คือไม่สบายไง สภาพแบบเดินไม่ได้อะแต่ก็ยังจะสู้อะรีดผ้าทำเพื่อปากเพื่อท้อง ก็นั่งรีดอยู่เงี้ยไม่สบายก็นอน ลุกได้ก็รีดต่อ
เรื่องเงินทองไม่ไม่พอใช้ไปในครอบครัวแล้วทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนด้วยอย่างแม่ตุ๊กเนี่ยเขาไม่ได้เป็นอะไรกับแม่เรืองเลย แต่เขาก็ต้องมาเดือดร้อนกับแม่เรือง ให้นนท์ไปโรงเรียน ให้เงินซื้อเสื้อผ้าให้น้องนนท์ไปโรงเรียน ซื้อรองเท้าอะไรคือครบชุดไปหมดเลย
คุณตุ๊กเนี่ยเขาก็เข้ามาช่วยเหลือ
ใช่ค่ะ
มาดูแลในเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วก็เอาข้าวเอาน้ำมาให้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าที่เราลำบากใจเนี่ยเพราะว่าคุณตุ๊กเนี่ยเขามาดูแลเราใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เขาก็เองก็ลำบากอยู่แล้ว แล้วเราไปให้เขาเดือดร้อนอีกค่ะ
มันคือความรู้สึกที่เราเกรงใจเขาทั้งๆที่เขาก็ไม่ใช่ญาติของเราใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ไม่ใช่ญาติของเรา
ลูกเขารู้จักกับลูกเรา เราก็รู้ถึงความลำบาก คือรู้ว่าแม่เขาก็ไม่อยู่ด้วย ก็เลยช่วยเหลือนนท์จะต้องไปกิจกรรมลูกเสือนะ ไม่มีตังค์เราก็ส่งให้ เพราะว่าสนับสนุนเรื่องการเรียนมากเลย แม่เรืองเจ็บป่วยจะไปโรงพยาบาลไม่มีค่ารถจะทำยังไง แม่ตุ๊กจะทำยังไงเนี่ย ไม่มีค่ารถไปโรงอ้าวเราไม่มีเราก็ไปหามาให้ สงสารคนป่วยไปหาหมอมันจะได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อยากบอกอะไรกับลูกทั้งสามคนไหมครับ
อยากบอกว่าอยากให้คนโตมาดูแลเราบ้าง ส่งเสียเราบ้าง แล้วคนเล็กก็ขอให้เขาหายดีจากโรคที่เขาเป็นอยู่นี้ แล้วก็ลูกลูกคนสุดท้ายควรจะหันมาหาแม่มั่ง มาดูแลแม่มั่ง ไม่ใช่ทิ้งลูกตัวเองไว้ให้แม่มารับเลี้ยงดูอยู่นี่ทุกวันนี้ให้ลำบากเข้าไปอีก หันมาดูลูกบ้าง ให้ส่งเสียลูกบ้าง น่าจะหันกลับมาดูแลลูกตัวเอง ซึ่งเกิดจากตัวเองแท้ๆ
ตากับยายเสียใจครับ ลูกไม่มาหาครับร้องไห้บ่อยครับ ผมก็ปลอบยายครับ ไม่เป็นไรครับอยากอยู่กับตากับยายครับ เขาเป็นคนเลี้ยงเรามาครับอยากให้อยู่กับหนูไปนานๆครับ โตไปผมได้ดูตากับยายเองครับ
ค่ะก็อยากให้ให้หนูกลับมาดูแลครอบครัวนะต้องมารับผิดชอบนะน้องนนท์เขาก็คิดถึงแม่อยู่นะเขาก็ต้องการอยากให้แม่มาอยู่ใกล้ๆแล้วเนี่ยแม่เรืองพ่อแลเขาก็สุขภาพไม่ค่อยดีต้องกลับมาดูแลนะวัยอายุสูงขนาดนี้เป็นห่วงมากเลยบางทีแกบอกแกไม่สบายเข้าโรงพยาบาลอีกแล้วเราก็อดไม่ได้ที่จะโทรมาถามโทรมาอะไร
เท่าที่ผมรับรู้เรื่องราวจากของคุณป้ามาครับเลี้ยงเขามาจนเติบโตมาเขามีลูกแล้วเขาก็ทิ้งไว้ให้คุณป้าเลี้ยงอีก
ค่ะ
ซึ่งผมเห็นว่าคือคุณรักสนุกได้นะครับแต่ว่าช่วยป้องกันหน่อยแต่ว่าถ้าคุณพลาดออกมาจริงๆนะครับช่วยรับผิดชอบในสิ่งที่คุณทำลงไปแล้วก็อยากให้คุณมีความรับผิดชอบมากกว่านี้ผมขอเป็นกำลังใจให้กับคุณป้านะครับผมแล้วก็คุณลุงนะครับขออนุญาตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สู้ๆนะครับคุณป้า
ค่ะ
สู้ๆนะครับคุณลุง
ค่ะ
สู้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณป้า
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน
อ่าคุณป้านี่ผมถอดเสื้อมาให้แล้วครับเดี๋ยวให้คุณป้าสอนผมรีดเนาะอันนี้ต้องรีดยังไงครับ
ค่ะ ปลิ้นออกมานะคะ
รีดมันออกมาก็คือพลิกพลิกกลับด้าน
ปลิ้นออกมาพลิกพลิกกลับด้านแล้วก็ฉีดน้ำยาค่ะ
ฉีดน้ำยาตัวน้ำยาตัวนี้เป็นน้ำยาอะไรครับ
น้ำยาอัดกลีบค่ะแล้วทีนี้ก็จะเอาน้ำฉีด
แล้วก็อันนี้ น้ำอันนี้คือน้ำอะไรครับ
น้ำเปล่าค่ะ
แล้วอย่างเสื้อตัวนี้รีดเท่าไหร่ครับค่าบริการ
สิบบาท สิบบาทค่ะ
เสื้อเชิ้ตราคาเท่าไหร่ครับ
เสื้อเชิ้ตก็สิบบาทเหมือนกันค่ะรีดนะคะ
สิบบาทแค่รีดอย่างเดียวใช่ไหม
รีดอย่างเดียว
แล้วถ้าเป็นซักรีดด้วย
ซักรีดถ้าเชิ้ตก็ยี่สิบ
รายได้ที่ได้จากการซักรีดอย่างเงี้ยเดือนหนึ่งก็คือ
สามพัน
ตอนนี้มีอยู่กี่เจ้าครับ
สามเจ้าค่ะ
ผมขอย้อนกลับไปนะครับคุณป้าก่อนหน้านี้ที่บอกว่าได้เดือนละ สองหมื่น เนี่ยคือมีลูกค้าแบบกี่เจ้าครับ
สิบกว่าเจ้าค่ะ
คือตอนนี้เหลืออยู่สามเจ้าทำไมเหลืออยู่สามเจ้าครับคุณป้า
เตารีดละโบราณก็มีเครื่องมือใหม่ๆเขาก็ไม่มาทำเราแล้ว
ก็คือก่อนหน้านี้ยังไม่มีเครื่องมือเครื่องไม้ที่มันทันสมัยเนาะแล้วก็ทุกวันนี้เองก็มันมีในเรื่องของร้านซักรีดซักด้วยแล้วก็อบด้วยใช่ไหมครับก็ทำให้รายได้ของเราลดลง
ค่ะใช่ค่ะ ลดลง
ซักรีดนี่เนี่ยมาจ้างให้ซักผ้าเยอะงานเยอะมากแต่ก่อนเนี่ยพอเดี๋ยวนี้งานก็ไม่ค่อยมีแล้วคนก็ตกงานกันเยอะด้วยที่เคยจ้างซักใช่ไหมเขาก็เลยไม่จ้างเมื่อก่อนที่บ้านก็จ้างตอนหลังลูกโตหมดแล้วทำงานทำการเขาแยกกันหมดแล้วแล้วก็ไม่ได้จ้างเหมือนกันเครื่องซักผ้าเรามีทำได้แล้วก็คือไม่จ้างไงเดี๋ยวนี้คนก็ประหยัดกันทั้งนั้นแหละนะ
แล้วอย่างนี้แสดงว่ารายได้ต่อเดือนเนี่ยได้จากการซักรีดก็คือ สามพัน บาทถูกต้องไหมครับ
อ่า แล้วก็เบี้ยผู้สูงอายุ
ค่าใช้จ่ายต่อเดือนของคุณป้าเนี่ยมีอะไรบ้าง
ค่าน้ำค่าไฟ
แล้วมีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นไหมครับ
ค่าบ้านบางทีก็ไม่มีแทบจะไม่พอแล้วเวลาไปหาหมอนี่อีกใช้อีกค่ารถค่าลาไป
ก็คือนี่มันก็เกินเกินรายได้แล้วนะครับคุณป้า
นอกนั้นคุณซุกทางนั้นเลยค่ะ
ค่าที่มันส่วนต่างที่มันเกินออกมาเนี่ยก็คือคุณตุ๊กเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมดใช่ไหมครับค่าน้องไปโรงเรียนใช่ไหมครับค่ากินค่าอยู่แล้วถ้าวันหนึ่งคุณตุ๊กเขาไม่ได้ดูแลครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ไม่รู้จะทำไง
คุณ แล้วกี่ปีแล้วครับที่คุณตุ๊กมาคอยดูแลครับคุณป้า
สองปีได้แล้วค่ะ
แล้วอย่างนี้น้องนนท์นี่ช่วยอะไรคุณป้าบ้างครับ
กวาดบ้านถูบ้านเอาผ้าไปส่งไปเอาผ้ามาให้รีดเอามาให้ซัก
ก็บอกเขาตั้งใจเรียนเพื่อจะได้มีอนาคตที่ดีบอกประชานนท์เพราะเราก็แก่แล้วทุกวันนี้เขาก็มีช่วยไปเก็บผ้าเก็บอะไรไปเอาผ้ามาให้ไปส่งผ้าให้ก็มีมั่งแล้วกวาดบ้านถูบ้านให้
อันนี้คือเสร็จยังครับคุณป้า
เสร็จแล้วค่ะ
จริงๆคือผมนั่งคุยกับคุณป้าเนี่ยนานมากอยู่เหมือนกันนะคือเสื้อตัวหนึ่งเนี่ยกว่าจะรีดเรียบก็คือใช้เวลานานมากอุ้ยอันนี้เรียบเรียบแบบเรียบมากครับผมใครก็สนใจก็มารัดมารีดได้นะครับมาหาคุณป้าเรืองได้นะครับนี่โอ้โหสุดยอดมากเลยคุณป้า น้องนนท์ครับสัญญาแบบลูกผู้ชายได้ไหมจะดูแลคุณลุงกับคุณป้าไหมครับ ไม่ทิ้งเขาไปไหน เป็นเด็กดีนะครับแล้วก็ตั้งใจเรียนนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วผมก็ไม่รู้ว่าคุณลุงกับคุณป้าจะสามารถที่จะเลี้ยงดูน้องนนท์ไปได้ถึงตอนไหนก็เป็นห่วงอนาคตของน้องนนท์เพราะงั้นวันนี้ทางรายการขอเป็นกำลังใจให้กับคุณลุงคุณป้านะครับและขอมอบเงินทุนสนับสนุนให้กับคุณป้ากับคุณลุงเป็นเงินมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทด้วยกันครับ
ขอบคุณคุณบิ๊กค่ะแล้วขอบคุณคุณทำงานทุกคนค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณแม่ตุ๊กมากๆด้วยค่ะ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉัน
คุณป้าครับรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้รับเงินทุนสนับสนุนจากทางรายการครับ
ดีใจมากเลยค่ะที่มาช่วยเหลือ
แล้วคุณลุงครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ดีใจฮะก็คงไว้ใช้จ่ายในบ้านนี่แหละ
ค่าเช่าบ้านนะเขาทวงอยู่ยิกๆอยู่เนี่ย
ค่าเช่าบ้านก็ทวง
อ๋อแสดงว่าถ้าไม่มีเงินเช่าบ้านเลย
เขาก็จะให้ออกไปเลย
จ่ายค่าเช่าบ้านใช่ไหมครับเพื่อที่จะได้มีที่อยู่ต่อไป
ใช่ค่ะ ค่ะ
สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับผมที่อยากจะสนับสนุนนะครับให้กับคุณลุงกับคุณป้านะครับก็สามารถสนับสนุนคุณลุงคุณป้าได้ที่เลขบัญชีที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยนะครับคุณลุงคุณป้าณตอนนี้เองก็มีอายุที่มากแล้วไหนจะเรื่องสุขภาพร่างกายที่มีโรคหลายโรคมากนะครับเดินก็เดินไม่ได้ส่วนคุณลุงเองก็พอช่วยได้นิดๆหน่อยๆไหนจะอนาคตของน้องนนท์อีกนะครับผมที่คุณลุงคุณป้าเนี่ยไม่รู้ว่าจะเลี้ยงดูน้องนนท์ไปได้นานแค่ไหนนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้กับคุณลุงคุณป้ากันเยอะๆนะครับสำหรับใครที่อยากบริจาคข้าวสารอาหารแห้งนะครับหรือว่าอยากจะส่งอุปกรณ์การเรียนให้กับน้องนนท์นะครับก็สามารถส่งมาได้ที่ที่อยู่ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับผมที่อยู่แถวสายไหมวัชรพลนะครับหรืออยู่หลังมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพนะครับผมก็สามารถที่จะมาใช้บริการคุณลุงคุณป้าได้ตามข้อมูลที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยนะครับและที่ขาดไม่ได้ครับผมที่ทำให้เราได้มาเจอนักสู้ดีๆแบบนี้ต้องขอขอบคุณ ซี พี และ ซี พี Retailing มากๆครับสำหรับใครที่มีเรื่องราวดีๆของคนที่ทำมาหากินแบบสู้ชีวิตนะครับที่คุณเห็นแล้วอยากบอกต่อเขียนเล่าเรื่องราวของคุณส่งมาได้ที่ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ตู้ปนสิบห้าปนสปากเกร็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองศูนย์หรือสามารถเข้าไปเขียนได้ที่ Facebook Fanpage ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox และอย่าลืมบอกชื่อที่อยู่และเบอร์โทรติดต่อกลับด้วยนะครับก่อนจากกันวันนี้ผมขอฝากข้อคิดไว้สักข้อหนึ่งนะครับความมานะพยายามเป็นคุณสมบัติของนักสู้ความเป็นนักสู้เป็นคุณสมบัติของผู้ประสบความสำเร็จขอเพียงคุณเป็นนักสู้ที่มีอาชีพสุจริตขอเพียงคุณเป็นคนดีของสังคมขอเพียงแค่เขียนมาครับสำหรับวันนี้ผมบิ๊กภูริพัฒน์ใจวีรวัฒนากุลนะครับและคุณป้าเรืองนะครับลุงแลแล้วก็น้องนนท์นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่วันอาทิตย์เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีทางช่อง Nation ที วี ยี่สิบสอง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
น้องนนท์รักตากับยายมากมากครับ หนูจะดูแลและช่วยตากับยายทำงานเองครับ น้องนนท์รัชชานนท์นวลแจ้ง
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหนขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ
ป้าแป๊วลงไปทำอะไรข้างล่าง
ตัดข้าวดีดจ้าเนี่ยลงมาเลย
โอ้โหข้าวดีดคืออะไรต้องตัดออกเพื่ออะไรครับ
ตัดออกเพราะพอนั่นล่วงในนาแล้วจะข้ามนี่ไม่ขึ้น
ข้าวนี่เสียได้
อ่าเขาจ้างตัด
แล้วทำงานตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
เจ็ดโมงเช้ายันสี่โมงเย็น
โอ้โหทำงานไปด้วยแล้วเป็นลมเนี่ย
เคยพอนั่นก็หายก็ลุกทำต่อ
ถ้าเป็นหน้าฝนคือไม่มีงานเลยคุณป้าเอารายได้จากไหนครับ
ไม่มีงาน แฟนก็มาทำงานที่อู่นี่มั่งนะเนี่ย
แล้วอยู่กันกี่คนที่บ้านอ่ะ
ก็หลานสองคนแล้วก็ตายายและคนพิการ
คนพิการนี่คือใคร
ลูกชายเนี่ย
รายได้ของสองคนเนี่ยต่อเดือนเนี่ยประมาณเท่าไหร่ฮะ
เต็มที่ก็ต้องพัน
สุขภาพของลุงเปียกก็ไม่ค่อยดีด้วย
เป็นโรคหอบโรคปอดไม่รู้จะไปทางไหนก็ต้องทำเพื่อเลี้ยงครอบครัว